อิงฟ้าวราหะ ควงคู่ชาล็อต ออสติน ลงจอ The Series Show Me Love แค่อยากบอกรัก พร้อมนักแสดงจากเวทีมิสแกรนด์และนักแสดงสมทบอีกหลายท่าน เตรียมรับชมกันได้ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ทาง YouTube แกนทีวี พบกับพวกเธอกันได้ใน Show Me Love แค่อยากบอกรัก โดยบอสณวัฒน์ อิสระไกรศีล
อาบน้ำอยู่น้ำไม่ไหลอ่ะ ขอใช้ห้องน้ำได้ปะ
คุณจะได้หัวเราะไปกับพวกเรา แล้วก็ร้องไห้ไปกับพวกเราด้วย รับรองว่ามีความสุขกับ Show Me Love แน่นอนค่ะ
ก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะว่าเราทั้งทีมตั้งใจกันจริง ๆ ค่ะ พวกเราอยากเห็นตัวเรานะคะ ไปได้ไกลมากที่สุดนะคะ อยากให้ทำให้แฟนคลับที่มา support แล้วก็รักเราเนี่ยภูมิใจที่ได้รักแล้วก็ได้ support เราจริง ๆ ก็ฝากซีรีส์เรื่อง Show Me Love ด้วยนะคะ For international fans, our series will be on the first episode will be on the 28th of February, so please stay tuned, guys. I hope you guys gonna like it and please support us because we will go how to say, we will go as far as we can. Thank you.
ครับผมเชิญอิงฟ้าครับ
ค่ะก็ตั้งใจมากๆค่ะ ตั้งใจมากๆจริง ๆ ยอมรับเลยนะว่าแบบว่าบางครั้งบางฉากเนี่ยเราอินมากถึงขั้นว่ากลับมานี่นอนไมเกรนขึ้นก็มีนะคะบางทีแบบเอาตัวเองออกมาจากตัวละครไม่ได้เพราะเรารู้สึกว่าทำยังไงก็ได้ให้มันสมจริงมากที่สุด ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องมันจะมีความ story มันจะมีความคล้ายอิงฟ้าอยู่หน่อยเราพยายามที่จะฉีกออกมาให้มีความเป็นมีนา
ครับผม
แล้วก็เป็นเรื่องแรกที่เราได้เล่นแบบเป็นตัวหลักขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากจะฝากทั้งตัวพี่ฟ้าแล้วก็น้องๆ รวมถึงนักแสดงทุกคนนะคะ พวกเราตั้งใจมากๆจริงรับรองว่าคุณจะได้หัวเราะไปกับพวกเรา แล้วก็ร้องไห้ไปกับพวกเราด้วย รับรองว่ามีความสุขกับ Show Me Love แน่นอนค่ะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกับผู้กำกับของเราคุณชีวินฝากสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ
We แป๊บนึงนะพี่แชมป์
ครับผม
We also have English subtitle. Love you. Bye.
Thank you. <laughs>